ปรับราคามาให้ใหม่นะคะ ได้ส่วนลดถึง สี่หมื่น บาทเลย ผ่อน ห้าพัน ตลอดอายุสัญญา ซื้อคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำ อยากรู้รายละเอียดตัวรถห้ามพลาดคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับออม Thorauto นะคะ วันนี้นะคะออมมีรถเก๋งอีโก้คาร์นะคะ มาแนะนำกับคันนี้เลย NISSAN Note หนึ่งจุดสอง ตัว V ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ไมล์หลักหมื่นเท่านั้น เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดตัวรถกันเลยนะคะ ไฟหน้านะคะได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็กระจังหน้าได้เป็นโครเมียมแบบนี้เลย ตัวรถได้เป็นสีดำเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ได้เป็นล้อแม็กอลอยนะคะ เดิมจากโรงงานเลย กระจกมองข้างนะคะ พับปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี มาให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ ด้านข้างตัวรถนะคะ ไม่เคยโดนชนหรือว่าโดนเบียดเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆจากโรงงาน เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันเลยนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ คุมโทนไปด้วยสีดำมาพร้อมกับเบาะผ้านะคะ สีดำตัดด้วยสีเทาเล็กน้อยห้องผู้โดยสารนะคะ ได้เป็นเบาะผ้าสีดำเช่นเดียวกันนะคะ ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดพื้นที่ด้านหลังกว้างมากๆเลยนะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ได้สปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ ไฟท้ายเดิมจากโรงงานเลย แล้วก็ตัวโลโก้ตัวอักษรนะคะ ได้เป็นโครเมียมแบบนี้เลย ห้องเก็บสัมภาระนะคะ กว้างแบบนี้เลย เบาะตอนที่สองนะคะ สามารถพับเก็บได้นะคะ แล้วก็มีแผ่นรองยางมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้โครงสร้างเดิมๆจากโรงงานเลย หัวน็อตไม่มีรอยขยับเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นภายในกันเลยนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ คุมโทนไปด้วยสีดำแล้วก็หลังคาตรงนี้นะคะ ได้เป็นสีเบจสวยๆเลย ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยแบบสามก้านนะคะ ตัวพวงมาลัยไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยถลอกเลยนะคะ คันนี้เลขไมล์วิ่งไปเพียง เก้าหมื่นเจ็ดพัน โลนะคะ คอนโซลตรงกลางนะคะ ได้เป็นวิทยุเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ได้เป็นแอร์ออโต้ เกียร์ออโต้นะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ สีดำแล้วก็มีลูกเล่นสีเทาเล็กน้อยนะคะ สุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันเลยค่ะ และสิ่งสุดท้ายนะคะ เราจะพามาชมนะคะ คือห้องเครื่องเลย คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ตัว V นะคะ เครื่องยนต์สะอาดสะอ้านนะคะ ไม่มีการไหลรั่วหยดซึมเลยนะคะ หัวน็อตนะคะ ไม่เคยถอดหรือว่าไขเลยนะคะ คานด้านหน้านะคะ ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ สำหรับใครนะคะที่ชอบคันนี้นะคะ รีบติดต่อเข้ามาที่ Thorauto ได้เลยนะคะ ราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องใช้คนค้ำเลย ก่อนจากกันนะคะ หนูฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ออมขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Heart erase. So catch me if I fall.